Bon Story วันนี้นะคะแจ็คแอบตามพี่ชายค่ะ เขามาทำการซื้อบอนตระกูล colocasia ตัวที่เป็น rare item ค่ะ ไม่รู้เขาซื้ออะไรกันบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวแจ็คจะพาไปชมบรรยากาศของที่นี่ค่ะ มีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะในหลังคานี้นะคะ มีแต่ตระกูล colocasia เด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นตัว rare item นะคะของตระกูล colocasia ทั้งนั้นเลยค่ะ ลองชมกันดูนะคะว่ามีต้นอะไรบ้าง นี่ค่ะท่านนี้พี่เจ้าของพี่ซี่สีน้ำเงินนะคะ พี่เขาก็ใจดีมากเลยนะคะ แล้วก็พูดคุยกันเป็นกันเองด้วยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เหล่าเทพๆทั้งหลายนะคะ โอ้โห ต้นนางกวักใบโพด่างก็มีนะคะ ตระกูลซิงโกเนียมก็มีนะคะตรงนี้ อยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ช่วงนี้เจ้าของก็เปิดให้เข้าชมด้วยนะคะ เดี๋ยวแจ็คจะใส่ที่อยู่นะคะ ให้ในท้ายคลิปนะ ตัวแรงอีกตัวค่ะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว สวยมาก มีเสน่ห์มาก สมชื่อของเขาเลยจริงๆค่ะ และนี่ค่ะหน้ากากฟาโรห์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นกระแสที่นิยมมากๆ แล้วก็ราคาสูงมากๆเลยนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ แอบดูเขาทำการซื้อขายนิดนึงนะคะ พี่ชายแจ็คเองค่ะ คิดไว โอนไวค่ะ ส่วนน้องเสื้อสีน้ำเงินนี่นะคะ ที่ยืนหันหลังก็เป็นเจ้าของสวนนะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การตกลงซื้อขายที่ง่ายๆ สบายๆนะคะ บอนในตระกูล colocasia นะคะ ก็ยังมีอีกหลายชื่ออีกหลายชนิดเลยนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ เรียกได้ว่าเทพๆเด็ดๆทั้งนั้นนะคะ ถ้าชอบตระกูลนี้ก็ลองหาสะสมดูได้ค่ะ สำหรับสวนนี้นะคะ ชื่อว่าบ้านสวนนายไอซ์นะคะ สำหรับคนจันทบุรีถ้าหากว่าดูจากแผนที่นี้นะคะ ก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ แต่ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดก็ลองโทรนะคะ ไปสอบถามพี่เจ้าของก่อนนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ลองปักหมุดใน Google Map ดูนะคะ หาไม่ยากค่ะ สุดท้ายนะคะเจ๊ขอฝากนะคะ กดติดตามหรือกด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของเราค่ะ Bon Story เรื่องของบอนหน่อยนะคะ สามารถเข้าไปชมบอนสีต่างๆนะคะ ได้ที่ช่องแฟนเพจ Facebook นะคะ Bon Story เรื่องของบอนนะคะ อาจจะมีบอนที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้นะคะ Bon Story